อืมเจ้าเด็กบ้า แกจะหนีไปไหนก็หนีไปจากยายไงครับ ฝากไว้ก่อนเถอะเจ้าเด็กบ้า สวัสดีครับทุกคน ผมอยากจะมาเล่าประสบการณ์สุดหลอนที่แสนจะน่ากลัวที่ผมได้พบเจอมา ผมทำงานเป็นพนักงานรถไฟใต้ดินสาย สิบสาม คืนหนึ่ง ผมได้ขอตรวจตัวผู้โดยสาร สองตายายคู่หนึ่งปรากฏว่าทั้งคู่กลับไม่มีตั๋วให้ผม แถมยังเอาไม้สกกระเบือตีผมจนสลบไป วันที่หนึ่ง โอ้โอ้ยปวดหัวจังเลยโอ้ยเฮ้ย ฉันมาอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย และนี่มันคือประตูกรงขังนี่ ใครจับฉันมาขังไว้ที่นี่เนี่ย ฮัลโหล help me มีใครอยู่ข้างนอกไหม เฮ้ย เดี๋ยวก่อน นี่อะไรอ่ะ ไหนลองเก็บมาดิ ว้าว ไม้แหลมๆอย่างนี้ต้องลองแหย่รูประตูอึสอะอึสอะสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Granny three ครับผม ซึ่งตอนนี้ก็มีอัปเดตใหม่ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่ามีอะไรอัปเดตใหม่บ้าง เฮ้ย ตรงนี้มีรูครับผม รูอะไรอ่ะ อืดอืดมองซ้าย มองขวา อ่า โล่งเออ และนี่มันตู้อะไรอ่ะ ตู้ขายตั๋วเหรอ เฮ้ย นี่มันทางรถไฟใต้ดินนี่นา และนี่ก็คือตู้ขายตั๋ว กดเด้กดเด้อ้าวมันต้องการเหรียญเหรอ แล้วหาเหรียญจากไหนอ่ะ เราไม่มีเหรียญอ่ะ ลองไปสำรวจดูหน่อยดีกว่า โอ้ แล้วนี่ประตูล็อก เฮ้ย กระจกนี่เขาบอกว่าทำลายได้ด้วยอ่ะ โอ้ต้องหาอะไรมาทำลายโอ้ เจอรถไฟแล้วไม่สนอะไรแล้ว จะกลับบ้านแล้วเออรีบกดรีบกดรีบกด อ้าวเฮ้ยทำไมรถไฟไม่ได้ เฮ้ย ตัวอะไรฟะ นี่มันหุ่นยนต์ตัวตัวนี่ ฉันโดน เอ ไอ มาแย่งงานแล้วเหรอ ว้ายสองตายายมาแล้วสวยละงานนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนัดหนัดมาแล้วถือปืนมาด้วยปิดประตูโดยด่วนเลยครับ รีบออกไปจากที่นี่ดีกว่าว้ายมาแล้วมาแล้ว ยังมา นี่เฮ้ยอย่าเข้ามานะพี่ฉันมีไม้หน้าสามนะจะบอกให้เปิดแวบ หลังจากที่ผมฟื้นขึ้นมา ผมก็ได้รู้ว่า ผมถูกสองตายายจับมาที่ไหนก็ไม่รู้ ผมจะต้องหาทางออกไปจากที่นี่ให้ได้ และนี่ห้องอะไร โอ้โหเฮ้ยเจ้าหมอนี่ถูกจับขัง จนเหลือแต่กระดูกเลย นี่เลย ปิดประตูโชะเดี๋ยวพวกนั้นขึ้นมา หลังจากที่ผมหนีขึ้นมาข้างบนได้ ก็พบว่าผมโผล่มาที่บ้านของใครก็ไม่รู้ น่าจะเป็นบ้านของตายายคู่นี้ ผมได้ทำการค้นหาสำรวจรอบบ้าน เพื่อหาของที่ใช้ในการหนีออกไปจากที่นี่เปิดลิ้นชักที่มีอะไรไหมไม่มีเปิดประตูรีบปิดอืมตู้นี้ล่ะไม่มี และตู้นี้ล่ะไม่มีลิ้นชักนี่ล่ะลิ้นชักนี่ล่ะไม่มีโอ้ยไม่มีอะไรซ่อนเลยเหรอเนี่ยโอ้ นี่นะนี่นะโอ้ยก็ไม่มีในตู้นั้นล่ะมีอะไรเปิดดิชเว็บ โอ้ เราเจอกุญแจ ตัวอาวุธอ่านี่ใช้เสียงรอซะหน่อยอ่าเจ้าสองตายายนี่ได้ยินเสียงปุ๊บ ก็จะมาทันทีเลยรีบไขเลยรีบไขอึดอ่ะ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 เออได้ยินเสียงเออมันมีคนมาตายายต้องรู้เลยเลยว่าเราเนี่ยมาดันเปิดประตูแล้วด้วยโอ้ยวิ่งเลยครับ วิ่งเลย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  ตีเก็บก้อนหินเอาไว้ปาหัวยายแตก จากนั้นนะครับเราก็ค้นหาของดูซิในรถมีอะไรเปล่าเฮ้ยเหมือนจะเจอก้อนหินเลยครับท่านผู้ชมนี่เราจะต้องใช้ก้อนหินสองก้อนเอาไว้กำลาบยายกับตานะครับ อืมและเราก็ค่อยๆย่องเข้าไปในบ้านของตายายทิ้งกุญแจหลอกล่อด้วยเสียงซะหน่อยพอยายมาปุ๊บเรามีก้อนหินละก็ปาหัวแตกเลยอ่านั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้พูดปุ๊บมาปั๊บเลยเปิดเข้าห้องนี้เข้าห้องนี้ปิดประตู รีบไขเลยเอาอาวุธไขปุ๊บนี่ได้แล้วมามาเจอกันสักตั้งโป๊ะเข้าไปหัวหลุดเปล่าไม่หลุดเป็นไงท่านผู้ชมยายกระเด็นไปเลยแล้วตาไปไหนนี่ใช้เป็นโนกดเสียงล่อตาตาไปไหนตานี่ประตูไขก่อนสะเดาะก่อนอืดอืดอืดอาชีพเก่าก่อนที่จะมาเป็นพนักงานรถไฟเปิดปุ๊บ ปิดประตูล่อเสียงตาซะหน่อยนั่นนั่นนั่นตามมาแล้วมาแล้วมาแล้วหัวแดงๆโป๊ะเข้าไปเป็นไง ล้มหงายเก๋งไปเด้โอ้โหเราก็ได้ปืนมาเป็นของตัวเองครับผมและเราก็จะต้องคอยปิดประตูเอาไว้ด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองโป๊ะเข้าไปแจกันโตโอ้โหแม่นยิ่งกว่านักแม่นปืนอีกนะเนี่ยนั่นนั่นแจกประกันอีกแล้วโป๊ะเข้าไปนี่ เอาละรู้สึกว่าลูกกระสุนหมดต้องหากระสุนปืนซะหน่อยนี่ห้องนี้มีกระสุนปืนลิ้นชักล่ะมีอะไรไหมไม่แม่ โอเคเดี๋ยวเรานี่จะต้องไปรวบรวมของซะหน่อยนี่หยิบแจกันเดี๋ยวเรานี่จะรวบรวมของนะครับเอาไปทิ้งไว้ใกล้ๆกันพอจะใช้ของมันจะได้หยิบง่ายๆยังไงล่ะครับนี่โยนแมะเลยเรียบร้อยและจากนั้นเราก็เอาปืนนี่พอมีปืนอยู่ในมือรู้สึกอุ่นใจครับผมอันนี้เราก็ต้องพยายามเฝ้าปืนเอาไว้อย่าให้ตานี่ได้ปืนเด็ดขาดนะครับถ้าได้ปืนปุ๊บตาจะโหดทันทีแต่ถ้าเกิดเรานี่นะครับไม่เฝ้าปืนเราก็เอาปืนไปซ่อนได้นะครับโอเคเรามาที่หลังคาละ นี่เจ้านกไม่โอ้ โหดด้วยเฮ้ยโหดเนาะโหดอย่างงี้โอ้โห จะเอากุญแจโหดงี้ต้องโป้ง เรียบร้อยกาตายคาที่จากนั้นเราได้กุญแจมาละเดี๋ยวเราก็โยนไว้ข้างล่างก่อน เดี๋ยวเราก็ไปเอาปืนเอาปืนค่ะปืนปืนไปไหนอะโอ้ ปืน ปืนไปไหนแล้ววะ ปืนหายครับผมเฮ้ยอ๋ออยู่ตรงนี้โอเคปืนอยู่ข้างล่างเดี๋ยวเราก็ไปลงหาของต่อดีกว่า เอาล่ะเดี๋ยวเราก็มาเก็บแจกันซะหน่อยนี่ เก็บแจกันแล้วเราก็ค้นหาของต่อหน่อยดีกว่านี่อุ้ยไม่เม อ่าเดี๋ยวค่อยมาเอาอุ๊ยนี่เรียบร้อย แล้วเราก็เอาแจกันทิ้งวางไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราไปเอาปืนปืนมันสำคัญที่สุดครับนี่ถ้าเรามีปืนเราจะโหด โหดกับตากับยายนี่แหละ มาสิตายายเข้ามาเลย อยากกินลูกซองก็เข้ามา รู้สึกว่าตากับยายนี่จะตื่นแล้วนะนั่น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 ยายมา ยายมาโป้เข้าไปเป็นไง ก็ตายขาที่ดิครับจากนั้นเก็บลูกกระสุนเก็บลูกกระสุนโอเคเราได้มาละทิ้งปืนไว้ก่อนเราก็เอากุญแจนี่ไปขายครับนี่ขายเอาของอืดนี่เปิดตู้ดูสิโอ้เราได้อันนี้มา ที่คุมรถไฟครับผมอ่าได้มาเรียบร้อยจากนั้นเราก็ทิ้งไว้ก่อนดีสิตาตามมาตามมานั่นโป๊เข้าไป ฟันปลอมร่วงเลยดิอือโอเคจากนั้นเดี๋ยวเราเนี่ยก็ขึ้นไปบนลิฟต์ซะหน่อยขึ้นอือหือกว่าจะถึงอีดออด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 เรียบร้อยแล้วขึ้นมาถึงเรียบร้อยแล้วจากนั้นเดี๋ยวเราก็เอาตุ๊กตาหมีนี่ ลงลิฟต์ไปเลยฮึดรู้สึกว่าถ้าเราเนี่ยไปยุ่งของรักของตากับยายนะคะก็จะทำให้พวกเขานี่นะคะโกรธเราก็จะต้องคอยระวังเอาไว้ด้วยนะอืมขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนอืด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 แหมลิฟต์นี่ไม่มีเลือกชั้นนะเราจะต้องลงไปชั้นล่างสุดแล้วค่อยกดปุ่มขึ้นมาข้างบนถึงแล้วเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวเราจะเอาตุ๊กตาหมีนี่แหละไปให้กับเซเลน่านี่เป็นไงเซเลน่า ได้ตุ๊กตาหมีแล้วเป็นไง โอ้ ดีใจสุดฤทธิ์ อ่าแล้วก็หายไปกับฝุ่น drop กุญแจมาให้เราเฉยเลยและเราก็ได้กุญแจ safe key มา อึดนี่ค่อยๆมุดค่อยๆมุดอึดเปิดประตูรู้สึกว่าตากับยายน่าจะฟื้นแล้วนะครับนี่เลย เออเตรียมอาวุธเอาไว้ก่อน ตากับยาย นั่น เงียบเงียบงั้นเดี๋ยวเราเอากุญแจนี่ไปไข เอาของก่อนนะครับเพราะว่าในห้องน้ำนี่จะมีตู้อยู่หนึ่งตู้นะครับนี่เลยเดี๋ยวทำการไขอืดเปิดมาโอ้แล้วได้นี่มากุญแจรถไฟ อยากได้พอดีเลยเฮ้ยรู้สึกว่าตาตาน่าจะมาแล้วนะน่าจะมาแล้วเดี๋ยวก่อนอึดนี่มุดมุดมุดอึดลงรูแล้วเราก็รีบไปเอาปืนทันทีเลย ปืนอยู่ไหนนี่ไงนี่ไงได้ปืนมาแล้วเอาล่ะ ไหนตายาย where are you รู้สึกว่าไม่น่าจะอยู่แถวนี้นี่ไงลูกกระสุนเราได้ก็ลูกกระสุนเรียบร้อยละเดี๋ยวเรานี่ทำการโยนของครับนี่สลับกันไปเก็บของและกระดึบกระดึบไปเรื่อยๆนี่พอเวลาคุณตามาปุ๊บเราก็หยิบปืนยิงโป้งเลยตาก็ตายนี่เป็นไง ค่อยๆขยับขยับขยับปุ๊บนี่เห็นปะ ง่ายไหมเดินไปด้วยแล้วก็เก็บของไปด้วยนี่แล้วเราก็เก็บก้อนหินไปด้วย โอเคเดี๋ยวเรานี่จะเข้าทางประตูข้างหน้านะครับ ค่อยๆย่องไปค่อยๆย่องโอ้ my god เจ้ายายโป้งเข้าไปโอ้โห ตาหลุดไปดิฟันหลุดไปตาเป็นไงเรียบร้อยจัดการเรียบไปสองเลยครับแล้วก็ทิ้งปืนแหมะไว้ตรงนี้แล้วเราก็ไปเอาไม้เดี๋ยวเราจะเอาไม้นี่นะคะไปพาด เป็นทางข้างบนนะครับนี่ค่อยๆกระดึบอืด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 ใกล้ถึงละใกล้ถึงละโอ้โห เราน่าจะมีกระเป๋านะเนี่ยเอาไว้แบกของทีเดียวจะได้ไม่ต้องแบบขึ้นลงขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยอืดอ่าเรียบร้อยเดินข้ามมาเลยอืดอืดอืดค่อยๆค่อยๆกระดึบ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 นี่เอาแจกัน แล้วก็โยนไปข้างล่าง จากนั้นเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้เฮ้ย ตรงนี้เราเจอนี่ ล้อ อ่าเอาไปด้วย ล้อหมุนครับผมนี่ทิ้งไว้ตรงนี้และเราก็ทำการเก็บแจกันไปเติมน้ำนี่ต้องลงลิฟต์อืดชวบนี่ น้ำอยู่ไหนน้ำอยู่ไหนน้ำอยู่ไหนนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว เติมน้ำเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะลงไปชั้นใต้ดินกันครับ ชั้นใต้ดินเนี่ยมันก็จะมี ให้เรานี่นะครับเอาแจกันไปวาง นี่ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วเปิดประตูชวบนี่วางไว้ตรงนี้โอเคขาดแจกันอีกหนึ่งใบ ฮัลโหล ตายาย where are you รู้สึกว่าตากับยายนี่น่าจะฟื้นแล้วนะครับนี่เราก็เตรียมอาวุธเลยปิดประตูเอาไว้ป้องกันว่าตากับยายนี่จะมาทางไหนนะครับแล้วก็นี่เลยกดเสียงเปียโน ฮัลโหลตากับยายผมอยู่ตรงนี้ ดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อยอยู่ไหนนั่นนั่นนั่นโป๊กเข้าไปแม่ตาหัวหมุนไปเด้เป็นไงโอ้โหตา รู้อีกนะเนี่ยว่าเราทิ้งปืนไว้ตรงนี้นี่เอาปืนมาเป็นของเราโอ้ยโอ้ยมือลั่นโอ้โหเสียกระสุนไปตั้งหนึ่งลูกแน่โอเคเหลือยายยายจะต้องฟื้นแล้วแน่ๆเลยเดี๋ยวเราเอาลูกกระสุนก่อนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก้อนหินสำคัญที่สุดนอนนอนนอนยายยายอยู่ตรงนั้นเห็นปะเห็นปะอื นั่นไงนั่นไงอยู่นอกบ้านรู้ว่าตาตายใช่ไหมตายตามตาเลยละกันโมก็ไปเป็นไง มองเท่งไปแล้วอีกลาย ตากับยายนี่จะฟื้นทุกสองนาทีนะครับอันนี้เราก็ต้องรีบเลยรีบไปเอาของครับแจกันอีกหนึ่งใบอยู่ไหนอยู่นี่นี่เองโอเคเดี๋ยวเราก็เอาแจกันไปเติมน้ำนี่ ชวบเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะต้องลงไปชั้นใต้ดินครับไปวางแจกัน นี่ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เอาล่ะ วางแมะไว้ตรงนี้ฟึบเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปเอากุญแจมาเปิด อืมต้องใช้กุญแจต้องใช้กุญแจ เอาล่ะขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนกุญแจอยู่ไหนเนาะกุญแจ นี่เอาปืนกอดตาฟื้นนั่นนั่นยังฟื้นแบบมึนๆงงๆหาปืนอยู่ละสิปืนอยู่นี่ต่างหากคุณตาปิดประตูก่อน <laughs> แล้วเราก็เอานี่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 อาวุธนะครับ ค่อยๆกระดึบกระดึบไปทีละนิดทีละนิดถ้าผมนี่มีกระเป๋านะครับแบกของเนี่ยจะง่ายกว่านี้มากเลย อุ้ยยายมายายมาอุ้ย นี่เป็นไงโอ้ยยายลงไปแล้วจังหวะนี้แหละรีบลงไปชั้นใต้ดินเลยไปทำลายกระจกครับนี่ค่อยๆมุดรูมุดรูมุดรูตรงนี้แหละ ยิงโป้งเข้าไป เรียบร้อยแล้วเราก็ปีนป่ายเลยครับเข้าไปในห้องเรียบร้อยแล้วจากนั้น เราก็เอาแฉลงนี่ได้แฉลงมาได้แฉลงมาไปงัดแงะครับผมนี่เดี๋ยวเราจะเอาแฉลงมางัดแงะตรงนี้ นี่กล่องนี้ เป็นสายเคเบิลเราไม่ใช้ครับผม เฮ้ยตานี่จะตื่นหรือยังเนี่ย ค่อยๆค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดินอึด เอาล่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนนะครับไปงัดแงะ กล่องนะครับชั้นบนรู้สึกจะมีกล่องหนึ่ง นี่ไต่ หลังคาไปเลย ค่อยๆไต่ด้วยนะไม่งั้นตกลงไปขาหักคอหักตายด้วยนะอึดอ่าเรียบร้อยนี่ได้ลูกมะพร้าวเขาบอกว่ามีอะไรบางอย่างอยู่เดี๋ยวเรานี่ไปสุ่มดูกันเหมือนลัคกี้บอก อืดนี่ไม่รู้ว่าจะสุ่มได้อะไรนะครับอ่ะวางอืดนี่ได้ยินเสียงปะตายาย จากนั้นเดี๋ยวเราเอาลูกมะพร้าวยัดใส่ไปเลยสุ่มเอาของฟึบโอ้ยตัดได้ละโอ้เราได้เหรียญทอง โอ้ได้มาแล้วจากนั้นเดี๋ยวเราค่อยๆกระดึบเอาของไปครับอืดกระดึบกระดึบกระดึบนี่ ขยับขยับของไป นี่โอ้โหโคตรลำบากเลยพูดตรงๆว้ายยายมาอุ้ยทิ้งของโดยด่วนเลย <laughs> ไปหาอาวุธอาวุธอาวุธรีบขึ้นไปหาอาวุธก่อนยายฟื้นแล้ว ยายฟื้นแบบนี้ตาก็ต้องฟื้นด้วยเอออาวุธอยู่ไหนอาวุธอยู่ไหนอาวุธอาวุธอยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ยนี่ไงได้แล้วอืมและปิดประตูก่อนเลยเดี๋ยวตาโผล่และก็หลอกล่อด้วยเสียงเปียโนอืมอยู่ไหนแล้ววะได้ยินไหมได้ยินไหมได้ยินไหมอุ้ยอุ้ยยายมาแล้วยายมาแล้วเอาละยา โป๊ก็ไป หัวหลุดเลยสิอืมมึนมึนมึนยายมึนไปแล้วนะครับ นั่นตายคาที่จากนั้นเดี๋ยวเราก็ไปเอาของต่อ ค่อยๆขยับขยับไป อ่าเก็บก้อนหินไว้ด้วยนะครับเอาไว้ปาหัวยายจากนั้นเราก็เอาของนี่ นี่อ่าขยับขยับขยับปุ๊บนี่โยน ปุ๊บนี่เป็นไง ลีลาในการขยับของอืกว่าจะถึงห้องใต้ดินนี่พูดเลย เหนื่อยมากงืดงืดตายอยู่ไหมตายอยู่ไหม อืมไม่อยู่ แล้วห้องนี้ล่ะเปิดแชวบอือทิ้งของปุ๊บพูดตรงๆเสียวตามามากๆเลย นี่เลยหยิบอาวุธเพื่อความอุ่นใจอือตาตาจะมาไหมตาจะมาไหม ไม่อยู่ นี่เลยเอาของฟึบนี่แล้วก็โยน โยนโยนตรงนู้นหน้าประตูหน้าประตู โยนไปฟึบแล้วเราก็เอาอาวุธขยับไปเรื่อยๆนี่อาวุธมา อืม รู้สึกว่าตานี่จะหายไปนานนั่นพูดปุ๊บมาปั๊บเลยโป๊ะเข้าไปก้อนหินเต็มๆเอาล่ะ จัดการตาไปเรียบร้อยละจากนั้นเดี๋ยวเราก็หยิบก้อนหินไปอีกนี่เก็บไว้เก็บไว้เหลือยายเหลือยายยายฟื้นละ อืมยายอยู่ไหนฮัลโหลยาย where are you อ่ะเก็บของแล้วก็โยน อืมเราต้องโยนไปที่ห้องใต้ดิน ฟึบแน่ค่อยๆขยับไปขยับไป เป็นไง อืม แล้วก็เก็บของตรงนี้อาวุธอาวุธอาวุธเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวกันรู้สึกยายจะมาเออนั่นพูดปุ๊บมาปั๊บนี่อ่า แหม ยายจะเข้าทางด้านหลังเหรอฟันไปเถอะไม่ได้แอมหรอกนี่เราได้เหรียญมาแล้วแล้วก็โยนไป อืมแล้วเราก็ไปเอาอาวุธต่อนี่หยิบฟุบเรียบร้อย แล้วก็เหยียบศพยายอุ้ยขอโทษครับแล้วก็ขึ้นไปข้างบนกระดึบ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 เราจะต้องไปเอากุญแจนั่นยายมายายมาอีกแล้วเกิดเหรอเกิดนี่โป๊เข้าไปโป๊เข้าไปดูดิมีกุญแจไหมกุญแจขาดอีกอันเดียวอีกอันเดียวเท่านั้นในลิ้นชักนี่ล่ะเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วนี่ไงนี่ไงกุญแจเออเราก็ต้องเอาอาวุธไปด้วยกระดึบกระดึบของไปค่อยๆขยับขยับขยับนี่ อืมเหลือตาตายังมีชีวิตอยู่ ฮัลโหลตา Where are you อ่า ตาอยู่ไหมอยู่ไหม รู้สึกว่า ตาไม่อยู่แถวนี้นะโอ้ยรู้สึกเสียวๆเหมือนกันนะเนี่ยลุ้นลุ้นว่าตานี่จะโผล่มาตรงไหนก็ไม่รู้อืมเอาล่ะ เอากุญแจ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะออกไปจากที่นี่ได้แล้วมาตรงนี้อีกตรงนี้อีก ค่อยๆกระดึบกระดึบไปค่อยๆกระดึบไปความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นอืมเป็นไงโยนฟึบเราจะพยายามไม่ตายเลยสักตัวหนึ่งนะนี่เล่นแบบไม่ตาย ปิดประตูก่อนเพื่อความปลอดภัยจากนั้นเราก็หยิบกุญแจสะเดาะก่อนฟึบเรียบร้อยเปิดดูดิได้อะไรโอ้ ได้สวิตช์ไฟฟ้ามา แล้วเราก็รีบเอาเหรียญทองที่เราได้มานี่มาหยอดตรงนี้นี่ปึ๊บกดปุ่มแดงปึ๊บโอ้โหตั๋วออกมาทันที <laughs> ไม่รู้เอาไว้ใช้ทำอะไรเออแล้วเราก็นี่เลยไปเอาของต่อครับผม เออนี่กุญแจกุญแจเราต้องใช้ครับ ถ้าเราไม่มีกุญแจบอกเลยว่ารถไฟนี่จะ ไม่เคลื่อนขบวนครับผม นี่ด้วยอันนี้ก็สำคัญเอาไปให้หมดค่อยๆขยับไปทีละติดทีละติดนี่อืมไอ้เจ้าตัวนี้ <laughs> เจ้าตัวหุ่น เอ ไอ นี่ก็เสียงดังเหลือเกินเฮ้ยเงียบๆหน่อย เดี๋ยวตากับยายมาโอ้โห เอออุ้ยพูดแล้วก็รู้สึกเสียวนะเนี่ย เอออย่ามานะอย่าเพิ่งมาตอนนี้นี่ทำการ นี่เลยวางไว้ตรงนี้ปุ๊บนี่มีอุปกรณ์ในการที่แบบขับเคลื่อนแล้วครับจากนั้นเราก็เอาที่คัดเอาไฟฟ้านี่นี่ มาคัดเอานะครับเพื่อที่จะ ให้รถไฟนี่ เคลื่อนขบวนนี่ เอามาใส่ตรงนี้ เรียบร้อยคัดเอาเรียบร้อยละขึ้นไปให้หมดนี่เป็นไง แล้วเราก็ไปเอานี่ต่อครับของโอ้โหเดิน <laughs> หลายรอบมากกุญแจ นี่เราต้องเอากุญแจ มาไขรถไฟเพื่อไปออกไปจากที่นี่ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องได้ออกไปจากที่นี่ก่อนไปเนี่ยต้อง ทำให้กุญแจเสียงดังก่อนยายครับตาครับไปก่อนเด้อจะไปเร็วเด้อฮะเสียบก่อนเสียบก่อนเสียบก่อนนี่เสียบเรียบร้อยหมุนลาก่อนตายาย ครับ รถไฟมัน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  เจ้าเด็กบ้าแกจะหนีไปไหนก็หนีไปจากยายไงครับ มันแมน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 โอ้ยรถไฟหรือว่ารถอีแตนเนี่ยอือขับไปแล้วพุ่งชนไปเลย ฝากไว้ก่อนเถอะเจ้าเด็กบ้า
ขอบคุณสมาชิก วี ไอ พี ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ